สวัสดีค่ะเพื่อนๆก็มาต่อกันเลยนะคะ ก็ยายเทพก็จะพามาทำในขั้นตอนต่อไปเนาะจ้ะ อันนี้ก็คือที่เราทำไปเมื่อคลิปที่แล้วเนาะที่เราเย็บขอบ เอ่อเย็บเป้าหลังเราเนาขอบเย็บขอบเอาไว้แล้วเนาะจ้ะ พอดีเอว เอวอาจจะขาดไปนิดนึงก็เลยต้องเย็บออกเนาะจ้ะ อันนี้ก็คือเราเย็บเสร็จแล้วเรา เราก็จะเย็บประมาณสามเส้นเนาะค่ะ เพื่อความแข็งแรงทนทานของเป้าเนาะ เพราะว่าเป้าก็เป็นจุดสำคัญ เราก็เลยต้องเย็บอ่าสามเส้นเนาะ เพื่อความแน่นหนาในการใช้งานเนาะค่ะ ค่ะ หลังจากที่เรา เย็บเป้าเสร็จแล้วเนาะค่ะ เราก็เช็คทุกอย่างให้ลงตัวให้พอดีพอดีเนาะ เราก็มา เย็บซิปติดกับสาบฝั่งซ้ายเนาะค่ะ เย็บซิป พอฝั่งขวาเราจัดการไปแล้วก็จะเหลือฝั่งซ้ายเนาะค่ะ ค่ะ เราก็เปิดอ่า ลักษณะแบบนี้เนาะ คว่ำ ด้านซ้ายลง แล้วก็ด้านขวาจะอยู่ข้างบนเนาะค่ะ เราก็จะใช้วิธีเล็งที่เราเย็บเสเย็บสาบซิปด้านขวาให้ หลบมุมเข้าไปด้านในตรงที่เราพับสาบเนาะ เพื่ออะไร เพื่อ เพื่อเวลาสวมใส่แล้ว เขาจะได้ไม่โผล่ไม่โชว์เนาะ ค่ะ ถามว่าโชว์ได้ไหมก็โชว์ได้ แต่เพื่อความ เนียนสวยเรียบร้อย งานจะออกมาเรียบร้อยเนาะ เราก็ใช้วิธีเล็งให้สาบด้านซ้าย ปิดมิดเนาะค่ะ เราก็มาเริ่มเย็บซิปติดกับสาบด้านซ้ายเลยเนาะ โดยการคว่ำลงลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็ย้ำให้ดี เราก็เล็งไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ อันนี้แบตก็อ่าหมด หรือเหลือน้อยเราก็ต้อง <laughs> ชาร์จไปด้วยเนาะ ค่ะ แล้วก็ตะเข็บได้ เราก็จะให้พ้นจาก เส้นที่เราพับ พับสาบด้านซ้ายเนาะค่ะ ก็จะให้เกยกันนิดนึงเนาะค่ะ เพื่อความสวยงาม เพราะว่าบางทีบางครั้งเราเห็น อ่า มันโผล่บางทีมันมันไม่สวยเนาะ ไม่สบายตา อันนี้ก็คือ ช่างเขาจะมองเนาะว่าเออสวยไม่สวยยังไงเราก็จะมองออกเนาะค่ะ เราก็เย็บไปเรื่อยๆเนาะ เย็บจนสุดเลย ทีนี้เราก็ปักเข็มเอาไว้เนาะค่ะ เราก็รูดซิปลงไปเนาะค่ะ อ่า รูดซิปลงไปเราก็จะเหลือไว้ตรงช่องเนาะค่ะ เราก็จะสอด อ่า สอดตรง ปลายซิปเนาะ เข้าไปในช่องที่เราเว้นเอาไว้ตอนเข้าขอบเนาะค่ะ อ่า ทำไมเราถึงเว้นไว้ก็เพราะว่า ตรงจุดนี้แหละค่ะ เอาเว้น เว้น อ่า ย้ำเป็นช่องเอาไว้เพื่อสอด อันนี้ยายเทพไทยก็จะสอดลำบากหน่อย เรียกน้องเนมาช่วยแล้ว <laughs> ค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะ อุปกรณ์ก็ชำรุดยังไม่ได้ไปซื้อเลยเนาะค่ะ ก็ใช้ดันเข้าไปเนาะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ดันให้ไปในช่องเขาก็จะไปโผล่ด้านในเนาะค่ะ เราก็จะช่วยทำให้ เอ่อ งานเราเรียบร้อยเนาะ บางคนเขาไม่สอด เขาไม่ได้เว้นช่องเอาไว้ เขาก็จะ พับลงไป มันก็จะดูทื่อๆอยู่ข้างนอกเนาะ เรา เราไม่ ไม่ค่อยชอบแบบนั้น เราก็จะใช้เว้นช่องเอา แล้วก็สอดเข้าไปเนาะค่ะ ใช้อะไรก็ได้ดัน ใช้ปลายกรรไกร หรือว่าใช้ ตะเกียบร้อยด้ายก็ได้เนาะ หรือไขควงก็ได้ สอดเข้าไปให้เรียบร้อยแบบนี้เนาะค่ะ อ่า แล้วเราก็เล็งให้ดีๆ เราก็เย็บขึ้นมาเลยเนาะจ๊ะ จังหวะที่เราเย็บเราก็จะมาย้ำเอาตรงปลายของ อ่า ขอบเนาะที่เราประกบค่ะ มันจะช่วยทำให้งานเราออกมาสวยเรียบร้อยเนาะค่ะ เราก็จะเย็บขึ้นมาถึง อ่า ขอบเลยเนาะ เพราะว่าตอนเราเดินคิ้วอ่ะ เราก็จะเย็บตามเส้นนี้ไปเลยค่ะ ก็ย้ำไว้สักเล็กน้อยเนาะจ้ะ เสร็จแล้วเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นย้ำซิปเสร็จแล้ว แล้วก็พับขอบในเก็บรายละเอียดเนาะค่ะ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้ อันนี้ก็คือขอบด้านในเนาะ เราจะเริ่มเย็บตรงปลายขอบด้านบนก่อนก็ได้ หรือเราจะเย็บทับตรงขอบล่างก็ได้ แล้วแต่สะดวกเนาะค่ะ แล้วแต่สะดวกเราก็เช็คทุกอย่างให้ลงตัว เราก็จะกัดล็อกไว้เลย ทุลักทุเลหน่อยเนาะ กางเกงมันตัวใหญ่ ทั้งชาร์จแบตไปด้วยเนาะค่ะ อ่า ตอนแรกว่าจะยังไม่ถ่าย ก็เหลือว่ามันใกล้จะเสร็จแล้วก็เลยอ่ะ ถ่ายให้เสร็จๆไปเลยเนาะจ้ะ ค่ะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้เนาะค่ะ อ่า เราก็ดูแลความเรียบร้อยก่อนที่เราจะเย็บขอบเนาะค่ะ โอ้ เราก็จะเอาไว้เก็บรายละเอียดขั้นตอนสุดท้ายเนาะ เราก็ยายเทพจะใช้วิธีเดินขอบบนก่อนเนาะค่ะ อ่า จะใช้ขอบก็ไม่เล็กมาก เดินเส้นไม่เล็กมาก ไม่ใหญ่มากเนาะ ไม่ ไม่ถึงกระเบียดเนาะค่ะ เอา เอากลางๆละกันประมาณขีดหนึ่งค่ะ กระเบียดหนึ่งก็คือสองขีดเนาะ เราก็ใช้ขีดแก่ๆก็ได้ค่ะ เราก็เดินวนไปจนรอบเลยเนาะ เดินไปเรื่อยๆเนาะค่ะ เดินไปจนสุดเลยเนาะค่ะ ก็จะประมาณนี้ ค่ะ เดินไปเรื่อยๆจนสุดขอบด้านขวาเนาะค่ะ เพราะว่าเราเริ่มต้นจากฝั่งซ้าย เราจะเริ่มฝั่งไหนก่อนก็ได้แล้วแต่ถนัดเนาะค่ะ น้องเนก็จะถามใกล้เสร็จยัง ใกล้เสร็จยัง <laughs> ค่ะ เดินวนไป ก็เลยบอกเออ อีกนิดนึง อีกนิดนึง ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย ค่ะ กางเกงเขาตัวใหญ่ ระยะทางก็จะไกลหน่อยเนาะจ้ะ ถึงตรงตะขอแล้วก็พยายามประคองประคองเขาหน่อยเนาะ บางทีตีนผีอาจจะไปดัน กับ ตะขอก็จะ ทำให้เป๋ออกด้านข้างหรือเฉไปเรื่อยเนาะจ้ะ เราก็เย็บหักมุมตามแนวที่เรา ทำเอาไว้แล้วเนาะค่ะ ถึงตรง ริมขอบแล้วก็ปักเข็มเอาไว้แล้วเราก็ค่อยวนเนาะ ก็จะช่วยทำให้ฝีเข็มเราสวย ต่อเนื่องนะจ๊ะ ยายเทพอาจจะปักเข็มหมดว่าเออ กลับ ด้านเนาะ ตอนแรกว่าจะเย็บขอบล่างก่อน แต่ยายเทพเริ่มจากขอบบน ก็เลยต้อง เป็นแบบนี้เนาะ ด้านไหนก็ได้แล้วแต่เราถนัดแล้วก็สะดวก เราก็เย็บวนไปเรื่อยๆนะคะ จน ถึงฝั่งซ้ายเนาะค่ะ ถ้าไม่ได้ถ่ายยายเทพก็จะเหยียบปืดๆไปเลยเนาะ พอจังหวะถ่ายมันก็ ช้า ช้าไปนิดนึง เหยียบอย่างมันเลยค่ะ ถ้าขอบใหญ่แบบนี้เนาะ ระยะทางเขาจะเยอะ พื้นที่เยอะ เราก็ใช้วิธีระยะ ระยะเวลาในการเย็บอยู่เนาะค่ะ กว่าจะเสร็จตัว ลูกค้าบางคนก็ รอไม่ได้เขาก็ไปซื้อเสริมเนาะจ้ะ แต่ตัดก็ตัด แต่ก็ไป ไปซื้อเพิ่มอะไรอย่างนี้เนาะ บางทีถ้าเป็นเมื่อก่อนคิวงานมันก็จะ จะเยอะเนาะ ถ้า ก่อนหน้านี้เนาะ ก่อนโควิด พอโควิดมาก็งานก็ถามว่าเยอะไหม ก็ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะจ้ะ ห่างหายไปเยอะ แต่ว่าก็มีพอทำ ลูกค้าขาประจำก็ เขาก็ตัดบ้างน้อยลงเนาะ ถ้าเป็นแต่ก่อนนี้เขาจะมีความสุขในการตัดชุดเนาะค่ะ ลูกค้าผู้หญิงก็จะ เอ่อ ให้ได้อาทิตย์ละชุดนะคะ ทยอยให้เนาะ นี่ก็คือเราก็เดินเสร็จแล้วนะคะ ลักษณะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะค่ะ อ่า ตรงนี้ที่เราบอกว่าให้ ให้ อ่า พยายามให้ขอบ อ่า ตรงริมสาบซิปด้านซ้าย อ่า ให้ล้นๆด้านขวาหน่อย ก็คือตรงนี้เนาะ เพื่อความสวยงาม ค่ะ มันก็จะปิดตรงตะเข็บพอดีเนาะ ตะเข็บที่เราเย็บ สาบขวาเนาะจ้ะ อ่า แล้วก็ เปิดดูกะตำแหน่งที่เราจะตอกตะขอฝั่งซ้ายเนาะจ้ะ ทีนี้เนาะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะ เราก็กะให้ อ่า ให้ตรงกันกะตะขอด้านขวาเนาะจ้ะ นี่เราก็ได้วางตำแหน่งเอาไว้แล้วเนาะ โดยการใช้ชอล์กขีดเอาไว้เนาะค่ะ ก็จะเหลือ เอ่อ เหลื่อมๆ อ่า ขอบ ตรงที่เราจะพับสาบเข้าไป เล็กน้อยเนาะค่ะ เพราะว่าตะขอจะได้ไม่โผล่ออกด้านนอก เวลาสวมใส่จะได้ จะได้ไม่เห็นตะขอ เราก็จะ เหลื่อมเข้าไปสัก เอ่อ กระเบียดหนึ่งเนาะจ้ะ ถ้าจะเซนหนึ่งก็จะลึกเกินไป เราก็กะจากตัวนอกด้วยเนาะว่าเขาประกบกัน มากน้อยแค่ไหน ค่ะ แล้วก็ทำการเอา ตะขอสามขาเนาะจะมาตอกมาเจาะเลยเลยเนาะค่ะ แทงเข้าไปเลย ก็พยายามให้อยู่ใน อ่า ล็อกที่เราขีดเอาไว้เนาะจ้ะ ตามตำแหน่งที่เรามาร์กเอาไว้เนาะ ถ้าตามนี้ก็ จะ อ่า พอดีกับฝั่งขวาเนี่ยค่ะ ก็คือเรา เรา แทงเข้าไปแล้วเนาะ ด้านแหลมๆเขาก็จะอยู่ฝั่งข้างในเนาะค่ะ ทีนี้เราก็เอามือกดเอาไว้ ดันเข้าไปให้เขา อ่า ทะลุให้เยอะๆหน่อยเนาะจ้ะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ อ่า แป้นรองเนาะค่ะ ตัวรองของตะขอ มา สวมเข้าไปเนาะค่ะ เขาก็จะมีรูของเขา อ่า สามขา เราเอาฝั่งที่เป็นร่องไว้ เพื่อตะขอจะได้ล้มลงไปเนาะค่ะ เขาก็มีเป็น เป็นช่องไว้ให้เนาะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ก้อนทองกด ปลายแหลมๆลงไปเนาะค่ะ หันออกคนละข้างเนาะ ตามล็อกของแป้น ด้านล่างอาจจะใช้เหรียญหรือไม้บรรทัดเหล็กรองเนาะ รองทำไม รองเพื่อว่าไม่ให้ตรงตะขอเขาแนบ เวลาเราตอกอ่ะ เขาจะแนบกับ อ่า กับแป้นเนาะ มันจะทำให้ติด เราก็จะสอ อ่า จะคล้องตะขอไม่ได้เวลาใส่ ถ้าเรามีตัวรองแบบนี้เขาก็จะอ้าอยู่ ก็จะจะเกี่ยวกันได้ง่ายเนาะจ้ะ อันนี้คือภาษาของยายเทพเนาะ <laughs> เพื่อนๆน้องๆพี่ๆฟังแล้วงงไหมนะพอเรามีตัวรองเนาะเขาก็จะเป็น เขาจะไม่ติดไม่ชิดจนเกินไปเนาะค่ะ ตอนแรกตอนไปเรียนก็ไม่รู้หรอกว่าทำไม ครูผู้สอนทำไมต้องใช้ไม้บรรทัดเหล็กเวลาตอก ก็เพราะสิ่งนี้เนาะค่ะ เวลาตอกเสร็จแล้ว เวลาเราตอกอ่ะ มันจะ อ่า ไอตัวไม้บรรทัดก็จะช่วยให้เขาอ้าอยู่เนาะ พออ้าอยู่แล้วเราเอาไปใช้ในการเกี่ยวฝั่งขวาเขาก็จะ โอเคเลยเนาะจ้ะ อ่า พอเรา พับสาบไปเขาก็จะไปประกบกับขอบในที่เราเว้นเอาไว้เนาะ เพราะว่าไม่ให้มันหนาค่ะ ขอบซ้าย จะต่างกับขอบขวา ทีนี้เราก็มาเย็บสาบเลยเนาะค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราเช็คทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ตอกตะขอเรียบร้อยก็เย็บสาบซิปเนาะค่ะ สาบซิปก็สำคัญในการโชว์กางเกงเนาะ อ่า เขาจะเน้นมากเลย ห้ามเบี้ยว ต้องเล็งดีๆ เราก็เย็บไปตามสาบที่เรา อ่า ทำเอาไว้เนาะ รับรองสวยค่ะ ถ้าเราตัดสาบมาสวย แล้วพอเรามาเย็บขั้นตอนนี้ก็จะง่ายขึ้นเนาะค่ะ ถ้าเราเตรียมอะไรตั้งแต่ที่แรกว่า เนียนๆสวยๆ เขาก็จะออกมาตามรูปร่างที่เราทำเนาะค่ะ เย็บสาบซิปสำคัญตรงไหนสำคัญตรง เวลาเราเย็บเส้นตรงลงมาแบบนี้เราก็ไม่บิดไม่เบี้ยวเนาะ สำคัญที่สุดก็คือตรงสไลด์โค้งเนาะค่ะ สไลด์โค้ง โค้งไม่สวย เขาก็จะเป็นจุดเด่นเนาะค่ะ พอลงมาถึงเกือบจะสุดแล้วเราก็รูดซิปขึ้นไป แต่พยายามอย่าให้ติดกับ สาบด้านขวาเนาะ ชิ้น ชิ้นรองซิปอะค่ะ สาบด้านขวา แต่ส่วนมากถ้าเราตัด ฉลับลงมาตรงด้านล่างเขาจะเล็กๆ เขาก็จะไม่โดนหรอกค่ะ เพราะว่าเรากะพอดีแล้วเนาะ จุดนี้คือจุดสำคัญนะคะ ตรงสไลด์โค้งนะคะ สไลด์โค้งตรงสาบซิปด้านล่าง อ่า เราก็จะวนไปให้สวยๆนะคะ ตรงนี้เป็นจุดสำคัญที่ครูผู้สอนจะมองว่าเราทำงาน อ่า ช่วยหรือว่าเราทำงานเนี้ยบอย่างเงี้ยก็ตรงจุดนี้ด้วยเนาะค่ะ แต่โดยรวมแล้วเราก็ทำให้ดีทั้ง อ่า ทุกจุดเนาะ บางทีเราก็จะเดินเส้นลงมา ถึงถึงเป้าเนาะบางเจ้าอาจจะเอาแค่ตรงสามสิบก็พอ อันนี้ก็คือทำเสร็จแล้วเนาะจ้ะ ลักษณะด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะผ้ายึดสองข้างซ้ายขวาก็จะทับตรงกันเนาะจ้ะเราก็มาพอดีก็จะลงตัว ตรงสามสิบก็จะทำให้กางเกงออกมาสวย ผ้ายึดสีขาวตรงจุดนี้ค่ะเขาก็จะออกมาพอดีพอดีกันเลยนะคะ อ่าตรง ตัวกระเป๋าก็จะเท่ากับที่เราทำแพทเทิร์นไว้ตอนแรกเนาะจ้ะตั้งแต่เริ่มต้น ทุกอย่างลงตัวเนาะค่ะก็จะประมาณนี้ ค่ะซ้ายขวาเท่ากันเลยนะคะ เพราะว่าเราตัดทุกอย่างจะประกบกันซ้ายขวาซ้ายขวาเนาะมันก็จะลงตัวพอดี ค่ะ อันนี้คือด้านหน้าเนาะกระเป๋าด้านหน้าผ้ายืดมีไว้เพื่อไม่ให้จีบแตกเนาะค่ะเวลาใส่ ค่ะเขาก็จะอยู่แค่ตรงช่องนี้เนาะ นี่คือด้านหน้า ด้านหน้าของข้างในกางเกงเนาะค่ะ เราก็เช็คสำรวจไปเรื่อยๆเนาะ อ่า ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเป็นยังไงด้านหลังก็จะมีลักษณะแบบนี้เนาะค่ะ ตัวกระเป๋าเขาก็จะสอดเข้าไปในขอบโดยอัตโนมัติเนาะเพราะว่าเราเผื่อไว้ตั้งแต่ทีแรกเนาะค่ะตอนที่เราทำขอบ ที่เราเนาติดกับตัวกางเกงไว้แล้วเนาะค่ะ อันนี้เรายังไม่ได้รีดเนาะก็ให้ ค่ะเราก็เช็คไป รอบๆเลยเนาะจ้ะ อันนี้ก็คือด้านนอกเนาะค่ะด้านนอก ของตัวกางเกง นะคะแล้วก็ ด้านนอกก็จะมีลักษณะแบบนี้เนาะค่ะ อ่าก็ ทุกอย่างทุกจุดเนาะก็โอเคทีนี้เราก็มา ทำขั้นตอนต่อไปก็คือติดหูเนาะจ้ะ สุดท้ายแล้วก็คือติดหูนะคะเพื่อนๆ อ่านี่คือกระเป๋าล้างเนาะค่ะพอเราเปิดเข้าไปก็จะไม่เห็นผ้าขาวนะคะที่ทำไมเราต้องทำผ้ารองเนาะจ้ะ การติดหูเราก็จะย้ำห่างจากขอบลงมาสักครึ่งนิ้วเนาะจ้ะเพราะว่าเราเผื่อขอบเอ่อเผื่อหูเอาไว้ ก็ประมาณสามนิ้วนิดๆเนาะจ้ะสามนิ้ว ย้ำสักสองสามทีเสร็จแล้วก็ตวัดขึ้น ถามว่าทำไมเราถึงหงายตอนที่เราเข้าเข้าหูตอนแรกเนาะติดหูตอนแรกทำไมเราถึงหงายด้านตะเข็บ ขึ้นด้านบนเพราะว่าพอเราตวัดขึ้นไปแบบนี้เนาะเขาก็จะอยู่ด้านในเนาะค่ะ ค่ะ แล้วก็พับลงมาเราก็ค่อยย้ำหูเนาะค่ะ อันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ในการเย็บกางเกงเนาะค่ะ อาจจะหลายขั้นตอนหน่อยเนาะ สำหรับใครที่อยากจะเรียนรู้ก็ ดูได้เนาะค่ะ แล้วก็คนที่เข้ามาชมเป็นกำลังใจให้ยายเทพก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ หลายๆคนก็จะบอกว่าโอ้ยยุ่งยากไม่ทำหรอกก็มีเนาะ บางคนส่วนใหญ่เขาจะ ไม่ค่อยชอบ เพราะว่ามันต้องใจเย็นๆเนาะค่ะ <laughs> เพื่อนหลายคนเขาก็ไปทำงานเหมางานอะไรอย่างนี้เนาะ เขาว่าเขามือไวเขาใจร้อนเขาก็ อาจจะทำเหมือนเราไม่ได้ ให้เราไปทำเหมือนเขาเราก็ทำไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าเราช้าเราใจเย็นเราแบบว่าเขาเรียกอะไรล่ะ มือช้าด้วยเนาะค่ะ พอใจเย็นปุ๊บมือก็ช้าสมองก็ จะทำไปแต่แบบช้าๆอย่างเงี้ยเนาะค่ะ ก็ก็ไปทำกับเขาก็ไม่ได้กินนะคะ เขาก็บอกว่าเขามาทำอย่างเราเขาก็ไม่ได้กินเหมือนกันเนาะ มันก็แล้วแต่ความถนัดของใครมันเนาะจ้ะเนาะ ก็ เราถนัดแบบนี้เราก็เลยทำแบบนี้เนาะค่ะ ทีนี้เราก็ย้ำไปจนให้เสร็จทุกหูเลยนะคะ ทั้งหมดหกหูเนาะค่ะ หลังสองข้างสองหน้าสองเนาะค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะยายเทพก็ อาจจะไปหาช้าหน่อยเนาะ ช่วงนี้ก็จะงาน เร่ง ถามว่าเร่งของยายเทพก็ประมาณนี้เนาะ <laughs> พอเราย้ำหูย้ำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นก็คืออ่ายังไม่ได้รีดรายละเอียดเนาะ ก็เอามาโชว์ก่อน เพราะว่า อยากให้คลิปจบเนาะค่ะ ถ้าจะเดี๋ยวค่อยไป ชมตอนรีดเสร็จเนาะ อาจจะมีคลิปหน้าต่อไปเนาะค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้ยายเทพเสมอมาเนาะค่ะเนาะ อ่า ก็ กางเกงตัวใหญ่ก็จะใช้เวลาเยอะอยู่เนาะเยอะอยู่ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ยายเทพเสมอมานะคะ ขอให้ทุกคนมีคลิปปังๆเฮงๆรวยๆทำอะไรก็ขอให้ปังๆเนาะจ้ะ สุขภาพดีมีความสุขทุกคนนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ